ณ ห้องประชุมสระโบราณโรงพยาบาลสุรินทร์ นายแพทย์ชวมัยสืบนุการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการให้ความรู้และตรวจตับสัญจร ไวรัสตับอักเสบ บีและซี มหันตภัยร้ายรักษาได้ก่อนสายเกินแก้ มีพันเอกพรพิเชษฐ์เกตพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน ร่วมเป็นเกียรติในงาน โดยข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกปี 2565 พบผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรัง ประมาณ 257 ล้านคน และผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีเรื้อรัง 71 ล้านคน สำหรับประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีประมาณ 2.2 ถึง 3 ล้านคน และผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซี 3-8 แสนคน ซึ่งพบมากในวัย 30 ปีขึ้นไป และจากสถิติการรักษาผู้ป่วยโรคตับที่โรงพยาบาลสุรินทร์ในปี 2565 ถึง 2566 พบผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีจำนวน 2,055 คน และ 2,325 คน เป็นผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีจำนวน 424 คน และ 499 คน ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทั้งสองชนิด องค์การอนามัยโลกและประเทศสมาชิกจึงกำหนดเป้าหมาย การกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบบีและไวรัสตับอักเสบซีภายในปี 2573 ประกอบด้วยลดการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีรายใหม่ ร้อยละ 95 ลดการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีรายใหม่ ร้อยละ 80 เพิ่มการวินิจฉัยผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีและซีให้ได้ร้อยละ 90 เพิ่มการรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบได้มากกว่าร้อยละ 80 และลดอัตราการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับโรคไวรัสตับอักเสบบีและซีลดลงร้อยละ 65 โดยใช้มาตรการรณรงค์ป้องกันและดูแลรักษาที่สำคัญ ได้แก่การให้ความรู้ การให้วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ การตรวจคัดกรองและวินิจฉัยโดยเร็ว และการดูแลรักษาที่มีประสิทธิภาพ โดยมูลนิธิตับแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงผลกำไร บริหารงานโดยคณะอาจารย์แพทย์จากโรงพยาบาลต่างๆ สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน